สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟนะครับผม ทีมงานน้องบูมนะครับมื้อนี้ มาในทีมงานน้องบูมครับ นี่ครับ เจอเจนกอยู่แล้วนะครับ นี่น้องบูมของแท้ต้องมีเจนกถือต่อนะครับ <laughs> มื้อนี้ของแท้วะ น้องบูมของแท้
ชิงรางวัลได้มื้อนี้ ชิงรางวัลเงินแสน
มื้อนี้ ชิงเงินรางวัล ชิงเงินรางวัล 100,000 นะครับ มื้อนี้ครับ มาสู้เพื่อชัยชนะนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์ คิวใด
ยังบ่ทันได้แน่ใจอยู่ค่ะ ประมาณ 10 กว่าๆ นี่ล่ะ
10 กว่าๆ นี่ครับ มารอลุ้นรอเชียร์น้องบูมนะครับ คิดว่าเหลือแต่หมานราคาใดมื้อนี้ คิดว่า
ยังบ่ทันรู้ค่ะ
แปดเพียงหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เอาละครับผม รอลุ้นนะครับว่าสิจังใดนะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัย หนึ่ง บั้งไฟผ่านหลาย สอง บั้งไฟตายหลายนะครับ
เหลือแต่หมานอย่างเดียว
เหลือแต่หมานนะครับ บั้งไฟตายหลายๆ ก็สิราคาสูงนะครับ คันบั้งไฟผ่านหลายๆ ราคาต่ำๆ ครับ
ได้ไล่อยู่ดอก 37
37 ครับ รอลุ้นรอเชียร์นะครับผม
เหลือแต่หมาน เหลือแต่หมานครับ
ลุงหลอดก็สงสัยสิได้เลียซ้ำ เอ้ย เลียได้ไล่ <laughs> ได้ไล่ซ้ำอายุเจ้าของนี่แหละครับ 47 นะครับผมคิดว่านะ ว่าน่าจะเกินนี่เนาะอาจารย์ช่าง รอลุ้นรอเชียร์น้องบูมนะครับผม ขึ้นชื่อน้องบูมนี่สดใสซาบซ่าแท้ๆ นะครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ